สวัสดีค่ะ ลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ อย่าลืมก่อนชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายกันด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปอัปเดตใหม่ๆเนี่ยลูกค้าจะได้ตามกันทันนะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยมาพร้อมกับรถนะคะ ที่เป็นรถอเนกประสงค์ที่ยอดขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่เรียกว่าครบพร้อมที่สุดในพุทธศักราช สองพันยี่สิบสอง นี้เลยก็ได้นะคะ บอกเลยนะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยนะคะ เรามีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงในส่วนของการยืดขยายฐานล้อ แล้วก็รูปทรงทุกอย่างมาครบหมดเลยนะ ตอนนี้เป็นคิวของตัว Next Generation Ford Everest ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ add สีเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง มีด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ สีที่ add เพิ่มก็จะมีในส่วนของตัวสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีส้มที่เป็น Sedona Orange ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับการขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะคะ แล้วก็แตกต่างจากตัว Titanium Plus ขับ สี่ กันอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าเลย เห็นในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะ เราทำการเปลี่ยนในส่วนของชุดกระจังหน้าเนี่ยให้เป็นในตัวของ Next Generation ที่เป็น Ford Raptor นะคะ ตัวนี้ใส่เป็นกระจังหน้ามาพร้อมกับไฟสิว สาม จุดที่เป็นไฟสีส้ม ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการติดตั้งไฟสิวนะคะ ลูกลูกค้าหลายคนอาจจะกลัวว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟในตัวรถยนต์นะคะ อันนี้เราติดตั้งโดยผู้ชำนาญการ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีการรับประกันในส่วนของชิ้นงานการตกแต่งทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเดิมเนี่ยปุ้ยทำการคืนให้ ด้านหน้านะคะ ในส่วนของไฟหน้าก็ยังเป็น แอล อี ดี นะคะที่มาเป็นรูปทรง C-Cam ตัวนี้มาพร้อมกับ Daytime Running Light ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ด้วย มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี เหมือนกับตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ นะคะ แต่ว่าในส่วนของระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็ยังมีมาให้ครบด้วย นอกจากนั้นเองในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดสี่จุดนะคะ ตัวนี้เขาก็ยังทำงานนะคะ ในส่วนของตัวระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Stop and Go นะคะ ตัวรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ในส่วนของ ตัวตรวจจับช่องทางนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว รักษารถให้อยู่ในช่องทางนะคะตัวเตือนการชนด้านหน้านะคะพร้อมเบรกอัตโนมัตินะคะแล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนอกจากนั้นเองนะคะในส่วนตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นลมยางด้วยด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นฐานล้อที่มีการขยายเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบมิลลิเมตรด้วยกันเพราะฉะนั้นในช่วงของตัวล้อนะคะโป่งล้อของเราก็จะมีความกว้างของในช่วงของโป่งล้อมากขึ้นตัวโป่งล้อเนี่ยทำจากเหล็กที่เป็นแผ่นหนาและก็ทำการลดในส่วนของตัวแท็กหน้ายางลงนะคะตัวนี้เราใช้ในส่วนของตัวล้ออลลอยที่เป็นสีมีเดียมบอลนะคะตัวนี้ จะเป็นยางมิชลินนะคะตัวนี้จะมาที่ซีรีส์ยางที่ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ มีการลดในส่วนของตัวแท็กหน้ายางลงเพื่อลดความหน่วงในส่วนของตัวภาระในเรื่องของการ หน่วงในเรื่องของน้ำมันเด็กแล้วก็นำมีการนำเอาในตัวของ Electric Electronic Brake Booster เนี่ยเข้ามาใช้ด้วยนะคะนั่นเป็นก็จะเป็นในส่วนของตัวหม้อลมไฟฟ้าหม้อลมเบรกไฟฟ้านะคะเพื่อช่วยลดภาระในความหน่วงของเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยก็เลยจะมีในส่วนของเทคนิคที่ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะแต่ว่า เป็นเทอร์โบคู่ก็จริงนะคะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่ะเขามาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นแบบ สิบ speed แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ e-shifter เหมือนกับตัว Titanium Plus นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในตัวนี้ก็จะแตกต่างจากในส่วนของตัว Titanium Plus ก็คือในตัวของอระบบเกียร์ที่เป็น e-shifter นั่นเองค่ะ อ่ะ ด้านหลังนะคะมีการ redesign ในส่วนของตัวไฟท้ายที่เป็นแบบ signature ตัวนี้นะคะเขาสร้างดีไซน์ขึ้นมาใหม่เพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยในส่วนของตัวไฟท้ายมีการดีไซน์ในส่วนของกราฟิกในตัวของไฟนะคะ อ่าในส่วนของไฟท้ายนะคะมีการ redesign ในส่วนของตัวกราฟิกของตัวไฟให้วิ่งเข้าหาตัวอักษรที่เป็นคำว่า Everest นะคะมาให้ด้วยซึ่งเรียกว่าเป็นในส่วนของไฟท้ายที่เป็น signature จริงๆของตัว Ford Everest นะคะซึ่งเป็นในส่วนของตัว Titanium Plus ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่ทำให้รถเนี่ยดูมีความหรูหราแล้วก็ดูมีสไตล์มากขึ้นด้วยนะคะ ด้านบนนะคะตัวหลังคาเนี่ยมาพร้อมกับ Panoramic Moonroof แล้วตัวนี้ปุ้ยเพิ่มในส่วนของการ wrap สติกเกอร์ด้านบนหลังคาให้กับคุณลูกค้าด้วยด้านหลังนะคะตัวกล้องเนี่ยมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเพราะฉะนั้นกล้องทั้งหมดสิบสองจุดของเราทำการซูมได้หมดเลยนะคะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดก็จะมีในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของฝาท้าย hands-free ภายในนะคะด้านในก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะที่เป็นสีดำตัวนี้ลูกค้าสามารถ add เพิ่มในส่วนของตัวเบาะที่เป็นพาลีนได้นะคะและในตัวในตัวด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของการ redesign ในส่วนของตัวห้องโดยสารของตัวรถนะคะทำให้ภายในเนี่ยดูมีความกว้างในเรื่องของอ่าที่วางเท้านะคะแล้วก็ที่วางแขนขานะคะรวมถึง ด้านบนส่วนบนศีรษะเนี่ยก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมีความสูงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นด้วย ที่สำคัญนะคะตัวนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบที่เป็นระบบการสะเทือนด้านหน้านะคะที่เป็นแบบปีกนกอิสระแบบสองชั้นและตัวนี้มาพร้อมกับดิสเบรกแบบหน้าหลังด้วยค่ะด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบคอยสปริงนะคะพร้อมกับวัดลิงก์นะคะซึ่งตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ ดีที่สุดแล้วก็เป็นจุดขายของตัว EVEREST เลยค่ะเพราะว่าในส่วนของตัววัดลิงก์เนี่ยจะช่วยควบคุมการเข้าโค้งของตัวรถให้นิ่งแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะในส่วนของภายในของตัวรถเนี่ยปุ้ยเคยนำเสนอให้ดูกันในรุ่น EVEREST หลายครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแยกกันภายในอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยคร่าวๆในส่วนของตัวรถให้เห็นในส่วนของตัวสีที่เป็นสีขาวมุกนะคะแล้วก็การตกแต่งในสไตล์ที่เรียบหรูแล้วก็ดูดีค่ะในเรื่องของการใช้งานของตัวรถด้วยถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะโทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ด้วยนะคะยังไงปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดครั้งต่อๆไปด้วยค่ะวันนี้ขออนุญาตลากันไปด้วยรถคันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ